กลับมาอยู่กันต่อใน POP Culture นะคะ ในช่วงนี้เราก็ยังพาคุณผู้ชมไปพบกับงานประจำปีที่อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตรค่ะ นอกจากจะเป็นงานแห่เจ้าพ่อแก้วแล้วนะคะ ยังเป็นงานที่รวบรวมบุคคลสำคัญที่ถือกำเนิดขึ้นในอำเภอบางมูลนากแห่งนี้ด้วยค่ะ และวันนี้ค่ะทีมงานและแยมนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศของพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอำเภอบางมูลนากพร้อมใจและพร้อมเพรียงกันจัดทำขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นการถ่ายทอดให้เห็นถึงวัฒนธรรมที่ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวของไทยและจีนค่ะ ส่วนบรรยากาศเพิ่มเติมที่นำมาฝากกันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง มาติดตามพร้อมๆกันนะคะ
มาเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เป็นภูมิลำเนาถิ่นเกิดสองมาร่วมงานคารวะเจ้าพ่อแก้วซึ่งถือว่าเป็นปูชนียบุคคลที่ศักดิ์สิทธิ์สำคัญ
ความศรัทธาของประชาชนที่ถูกถ่ายทอดจนกลายมาเป็นวัฒนธรรมเป็นแรงพลังอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้เกิดความรักและความสามัคคีเมื่อขบวนพิธีแห่เจ้าพ่อแก้วแห่ไปทั่วทั้งอำเภอบางมูลนากเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงเวลาฤกษ์ดีที่จะอัญเชิญเจ้าพ่อแก้วเข้าประทับยังศาลสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นการแสดงออกทางวัฒนธรรมที่ทำให้ประชาชนเป็นอันหนึ่งกลมเกลียวกันนั่นก็คือการจับมือไม่ให้หลุดจากกันแล้วอัญเชิญเกี้ยวเจ้าพ่อแก้วเข้าสู่ศาลที่ประทับพร้อมเปล่งเสียงอันดังเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยมีการจุดประทัดและดนตรีบรรเลงอย่างกึกก้องไปทั่วทั้งอำเภอ อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญของชาวอำเภอบางมูลนากที่สัมผัสได้ถึงความสามัคคีทางวัฒนธรรมนั่นก็คือการกลับไปยังบ้านเกิดเมืองนอนเพื่อพบปะญาติพี่น้องเพื่อนฝูงโดยใช้วันดีๆในวันพิธีแห่เจ้าพ่อแก้วและในปีนี้มีผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองหลายท่านที่เป็นชาวอำเภอบางมูลนากกลับมาร่วมพิธีอันสำคัญและพบปะพูดคุยกันเช่นท่านองคมนตรีศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยนายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขคุณเมตตาอุทกพันธ์ประธานกรรมการบริหารบริษัทอมรินทร์พรินติ้งแอนด์พับลิชชิ่งจำกัดมหาชนและผู้ใหญ่อีกหลายท่านแสดงให้เห็นถึงความรักและความสามัคคีของชาวอำเภอบางมูลนากครับ วัฒนธรรมไทยจีนที่หล่อหลอมกันอย่างลงตัวในงานพิธีแห่เจ้าพ่อแก้วของชาวอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรด้วยธรรมเนียมและวัฒนธรรมที่เหมือนกันเช่นนี้ทั้งความกตัญญูการอ่อนน้อมถ่อมตนการมีสัมมาคารวะต่อผู้ใหญ่จึงทำให้ทุกคนที่นี่อยู่ร่วมกันได้อย่างสนิทสนมกลมเกลียวรู้รักสามัคคีอย่างที่เรียกได้ว่าไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าที่อื่นเลยครับ
ค่ะและนี่ก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตของชาวอำเภอบางมูลนากค่ะที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาจนกลายเป็นประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามให้รุ่นลูกรุ่นหลานอย่างเราได้สัมผัสถึงนะคะและวันนี้ค่ะเวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามกันได้ใหม่นะคะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 20:40 น.เป็นต้นไปค่ะรายการ POP Culture จะรวบรวมเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมบันเทิงจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากคุณผู้ชมค่ะแล้วคุณจะรู้ว่าศิลปะวัฒนธรรมไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่อและล้าสมัยอีกต่อไปสวัสดีค่ะ